สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้บ่าวของคุณพาพี่น้องมาดู วัว บามันนะครับ วัวบามันที่เราซื้อเข้า เมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะครับที่ชั่งเข้ามา400กว่าโลนะครับพี่น้องมีทั้งหมด6ตัวที่วันนั้นบ่าวของคุณ ถ่าย ทำยาบนรถนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูการเปลี่ยนแปลงของงัวนะครับว่าจะอ้วนขึ้น กว่าเดิมหรือว่าแปลกขึ้นกว่าเดิมไหมครับการกินอาหาร ตอนนี้งัว ทั้งหมด6ตัวในกินอาหารตกประมาณวันละ8กิโลกว่านะครับ ดูการออกตูดของเขา ให้พี่น้องมาดูแต่ละตัวนะครับการเปลี่ยนแปลงของงัว วัว6ตัว มีทั้งหมด6ตัว แต่ละตัวจะกินไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวก็กินเก่งบางไหนตัวไหนที่กินเก่งก็จะเริ่มตูดออก เยอะกว่าเพื่อน บางตัวไหนที่ กินช้า ก็จะยังอ้วนไม่ทันเพื่อนนะครับกำหนดจับ ของเราแต่ละ ชุด จะอยู่ที่ประมาณ3เดือนกว่าถึง4เดือนกว่านะครับ แต่ถ้าพี่น้องคนไหน ที่เป็นมือใหม่ที่กำลัง คัดงัวหรือว่าเลือกงัวเข้าขุน ขอให้พี่น้องคัดงัวที่ หน้าแก่หูห้ามยาวนะพี่น้อง ถ้าหูยาวมันจะขุนขึ้นช้านะครับมันจะขยายโครงไปเรื่อยแต่เวลาเขามาซื้อเขาจะ ไม่ค่อยชอบนะครับหูยาว หน้าแก่หูสั้นหนังหนาน่องขาดีนะครับจะเป็นสเปควัวสเปค ส่วนตัวนี้ หูยาว ถ้ายาวไม่เยอะ ไม่เป็นไรนะครับต่อแต่ หนัง หนาแล้วก็สวาบ ยาน นะครับหัวที่เราเนื้อซื้อเข้าแต่ว่า ถ้าเราไปซื้อบางทีพ่อค้าหรือว่าเจ้าของเขาอาจจะไม่ ให้แยกหรือว่าคัด ได้นะครับถ้าราคาก็จะแพงไปอีกราคานึง แต่สมมติว่า คัดได้ก็ เขาให้คัดก็แพงอีกสักหน่อยแล้วก็ มันก็จะดีในเวลาที่เราขายนะครับ เวลาเราขาย เราก็จะขายง่ายได้ราคาหน่อย แต่มันก็เป็นเหมือนเป็นช่วงจังหวะเวลา ขายซื้อขายเหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้เป็นงัว ถ้าเลือกได้ก็จะหน้าไทยๆ ติดไทยๆหน่อยมันจะเนื้อมันจะยัดเนื้อไว อย่างไอ้ตัวนี้นะครับนี่ตัวที่ผม ถ่ายอยู่นี่กำลังกินฟางนี่ถ้าเลือกได้มีตูดจะขึ้นไวเนี่ย ที่เรา2อาทิตย์ เราชั่งเข้ามาวันนั้น400กว่านี่ก็จะ เกือบ500ได้แล้วมั้งครับเนี่ย ตัวนี้ การกินอาหาร ถ้างัวอยู่ในช่วง ที่อ้วน ขึ้นแล้ว เราไม่จำเป็นต้อง เทอาหารไว้เยอะก็ได้นะครับ อาหาร ไม่ต้องเทเยอะ กิน เราต้องดูงัวที่เรา กินด้วย ถ้าสมมติว่างัวกิน วันนี้หมดพอดี หมดพอดี วันหน้าเราก็เติมเพิ่มให้มันอีกน้อย ถ้ามันกินเหลือวันหน้ากินเหลือ เราก็จะได้ดูและจะได้เท อีกนะครับ แต่เวลาถ้าเรางัวอ้วนปุ๊บ งัวที่อ้วนปุ๊บ เขาจะไม่ค่อยลุกกินเท่าไหร่นะครับ เขาจะกินเป็นเวลาหิวนี่แหละ ถึงจะมากิน เวลา แล้วเวลาเราขายงัว เราต้องดูเนื้อ ดูตูดงัว ของเรา นะครับ แล้วกำหนดจับต้องจับตามกำหนด ที่เราเลี้ยงนะครับ ถ้าเกินขาดเกินให้เกิน ถึง2อาทิตย์นะครับ 2อาทิตย์ สัก4เดือน 4เดือน อาทิตย์นึง เต็มที่ก็2อาทิตย์ อย่างนี้นะครับ ตามที่ผมเคยเลี้ยงนะ แต่ว่าคนอื่นเลี้ยงผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมเคยเลี้ยงผมก็จับไม่ถึง4เดือน สักชุดนะ สำหรับงัวขุนบามัน ไม่ถึง4เดือนสักชุด นี่ ไว้ดูตัวนี้ น้อง เดี๋ยวจะย้อนแสงหน่อยนะ ตัวนี้เป็นงัว อันอย่างนี้เนื้อจะแน่นนะครับ แน่นไวนะครับ เนื้ออันคอเขาจะขึ้นไวนะงัวอย่างนี้ครับ อัน เนื้อยัดเนื้อกินยัดเนื้อกินกินกินนอนนะครับ จะหนัก หนักเหมือนกันนะงัวยังเห็นตัวเล็กเขาได้ สักเขาได้อายุเขา พี่น้อง เดี๋ยวอีกหน่อยเขากินเขาก็นอนนะครับนี่ กินบามันเขาจะลุกกินเป็นเวลา บ่าย2โมงวันนี้ผมมาเทอาหารนี่ บ่าย2โมงนะ ดูอาหารบ่าย2โมงเดี๋ยวเขาก็ ลุกกินเขา บ่าย2โมง6โมง บ่าย2แล้วก็6โมงเย็น5โมงเย็น6โมงเย็น หลังจาก5โมงเย็น ไป5โมงเย็น6โมงเย็นเนี่ยเขาก็กินหญ้ากินฟางแล้วก็นอนก็เล่นกันเดี๋ยวก็นอนนะครับ สำหรับงัว ขุนบามัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวงัวขุนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ